สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง องค์พระองคุลีมาลนะครับ พระองคุลีมาล ทำไมท่านต้องสังหารคนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน เพื่อตัดนิ้วตามคำสั่งของพระอาจารย์ ทำไมท่านถึงต้องสังหารคนตั้งมากมาย และทำไมท่านถึงบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในชาติสุดท้ายของท่าน ผมจะมาเล่าประวัติ อดีตชาติขององคุลีมาลนะครับ ว่าทำไมท่านถึง ได้เป็นพระอรหันต์และทำไมท่านต้องฆ่าคนนะครับ จะมาว่าเรื่อง ที่กาลครั้งหนึ่งนะฮะที่เหล่าพระสาวกของ พระพุทธเจ้าได้ ทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงตรัสเล่าเรื่องราวความเป็นมาในอดีตชาติขององคุลีมาลนะครับ เพื่อจะจะได้ได้รู้สาเหตุว่า ทำไมชาตินี้ท่านถึงต้องเป็นโจรฆ่าคน ก่อนที่จะมาเป็นพระสงฆ์ที่อุดมด้วยศีล ศีล ศีลาจาจารวัด อันงดงาม พระพุทธองค์ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยมหากรุณาธิคุณก็ทรงประทานตรัสเล่าให้ฟังดังนี้ ในอดีตชาตินู้นนานโพ้นทีเดียว พระองคุลีมาลได้ถือกำเนิดเป็นเต่าใหญ่ อยู่ในทะเลและมหาสมุทรแห่งหนึ่ง ความใหญ่ของเต่าตัวนี้มีขนาดไม่เล็กไปกว่าปลาวาฬ โบราณอาจารย์ท่านเรียกเต่าชนิดนี้ว่าเต่าเรือน คือเต่าตัวใหญ่เท่าเรือน เป็นเต่าใหญ่แต่ใจบุญ ด้วยมีนิสัยที่ไม่ดุร้าย ทำร้ายใคร มักช่วยเหลือผู้คนที่ตกอยู่ในอันตรายจากเรืออับปางให้พ้นภัยเสมอ เต่าใหญ่อดีตชาติพระองคุลีมาลก็เวียนว่ายมาหากินอยู่ในท้องทะเลตามปกติอยู่ชั่วนาตาปี จนอยู่มาวันหนึ่งพบเรือประมงลำหนึ่งเกิดอับปางลง ผู้คนในเรือต่างก็ลอยคอแหวกว่ายพยุงตัวเพื่อไม่ให้จมน้ำ ต่างก็หมดแรงเมื่อยล้าจนตายไม่ตายแหล่ ด้วยจิตแห่งความเมตตาเต่าใหญ่ตัวนั้นก็ว่ายเข้าไปเพื่อให้บรรดาชาวประมงเหล่านั้น ซึ่งคาดว่ามีประมาณ หกถึงเจ็ด คนได้พากันเกาะกระดองเต่าปีนขึ้นมาบนหลังเต่าจนครบทุกคน และ เต่านั้นก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งพาคน เหล่านั้นขึ้นบกให้พ้นภัย แต่ด้วยเคราะห์กรรมของเต่านั้นที่อาจจะมีเวรมีกรรมผูกพันกับชาวประมงที่ตนได้ช่วยชีวิตเอาไว้ตามมาส่งผล ทำให้ชาวประมงเหล่านั้นเห็นผิดเป็นชอบเกิดความโลภไหนๆก็ไม่ได้ ปลาแล้ว ฆ่าเต่าเอาเนื้อไปขายก็ยังดี ด้วยความคิดชั่วช้าขาดเสียซึ่งความกตัญญูรู้คุณเต่าที่ได้ช่วยชีวิตตนไว้ เขาเหล่านั้นก็พากันฆ่าเต่า แล้วชำแหละเนื้อเอาไปขายให้คนในหมู่บ้านนั้น ซึ่งมีอยู่หลายครัวเรือน ทุกครัวเรือนต่างก็พากันซื้อเนื้อเต่าไปกินกัน ด้วยเป็นของแปลกหายากและมีความเชื่อที่ว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน หากใครได้กินเนื้อเต่าแล้วจะพากันอายุยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสเล่าว่าคนในหมู่บ้านนั้นมีด้วยกันทั้งสิ้น หนึ่งพัน คน พอดี ทุกคนเมื่อได้เนื้อเต่าไปแล้ว ก็พากันนำไปปรุงอาหารแบ่งกันกินในครัวเรือน แต่มีอยู่เพียงคนเดียวเป็นเด็กหญิงอายุเพียงเก้าขวบ ที่ไม่ยอมกินเนื้อเต่านั้น แม้พ่อแม่จะบังคับให้กินอย่างไร เธอก็คายออกมาจนหมดสิ้น เพราะเธอสงสารเต่าตัวนั้น อาจด้วยจิตวิญญาณที่ทำไว้ร่วมกันแต่อดีตชาติกับเต่านั่นเอง ด้วยบุพกรรมอันนี้แหละ ที่ทำให้ชาตินี้เต่าใหญ่ได้กลับชาติมาเกิดเป็นองคุลีมาล เมื่ออสิง เมื่ออเมื่ออสิงสกกุมารหรือพระองคุลีมาลมีอายุพอจะศึกษาศิลปวิทยาแล้ว บิดามารดาจึงส่งไปเรียนกับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลา อันนี้คือ มาในชาติที่พระองคุลีมาลนั้นได้มาเกิดเป็น เป็นคนแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้เล่า อันนั้นอดีตชาติที่เต่านั้น ที่องคุลีมาลเป็นเต่านั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ลงไปแล้วและชาตินี้ก็มาเกิดเป็นคน ซึ่งจะเป็นองคุลีมาลนะครับ จะเล่าต่อกันเลยนะครับ คือ คือองคุลีมาลนั้นไปเรียนกับอาจารย์ที่สาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลา อหิงสกกุมารเป็นคนมีปัญญาขยันตั้งใจเรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อยคอยรับใช้อาจารย์ด้วยความเคารพพูดจาไพเราะจึงเป็นที่พอใจของอาจารย์มาก แต่ศิษย์คนอื่นๆเห็นท่านเป็นคนโปรดของอาจารย์ก็ริษยาพากันออกอุบายเพื่อกำจัดอสิงอหิงสกมานพ โดยแบ่งคนออกเป็นสามพวก พวกแรกก็เข้าไปบอกอาจารย์ว่าได้ยินมาว่าอหิงสกมานพจะประทุษร้ายท่านอาจารย์ทีแรกอาจารย์ไม่เชื่อ แต่เมื่อพวกที่สองและพวกที่สามเข้าไปบอกเรื่องอย่างเดียวกัน หนักเข้ากับใจเชื่อและอาจารย์จึงหาอุบายฆ่าอหิงสกมานพเสีย อาจารย์คิดต่อไปอีกว่าถ้าเราฆ่ามัน ใครๆก็จะคิดว่าอาจารย์ทิสาปาโมกข์ลงโทษมานพผู้มาเรียนศิลปะยังสำนักของตนแล้วปลงชีวิตเสียดังนี้ก็จะไม่มีใครมาเล่าเรียนศิลปะกับเราอีก ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะเสื่อมลาภ ดังนั้นจึงได้ออกอุบายยืมมือคนอื่นฆ่าโดยให้มานพนั้นฆ่าคนให้ได้พันคน ด้วยคาด ด้วยคาดว่าเมื่ออหิงสกกุมารปฏิบัติตามคำสั่งของตนเที่ยวได้ฆ่าคนไปก็จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งต้องสู้ และฆ่ามานพนั้นจนได้ แล้วอาจารย์จึงบอกมานพนั้นว่า ยังมีคำสำหรับศิลปวิชาขั้นสุดท้ายอยู่ เจ้าจะต้องฆ่าคนให้ได้หนึ่งพันคน เพื่อประกอบพิธีบูชาครู คุทักษิณา มิฉะนั้นวิชานั้นก็จะไม่มีผล อหิงสกกุมารหรือพระองคุลีมาลจึงได้ออกสังหารเพื่อให้ครบหนึ่งพันคนตามคำสั่งของอาจารย์ ได้สังหารคนได้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้ว ซึ่งคนเหล่านั้นล้วนเป็นคนที่กินเนื้อเต่าในชาติก่อน และกลับชาติมาเกิดเป็นผู้บริสุทธิ์ ถูกโจรฆ่าในชาตินี้ ส่วนเด็กหญิงคนนั้นก็เกิดมาเป็นมารดาของท่านองคุลีมาล เด็กหญิงคนนั้นก็คือเด็กหญิงอายุเก้าขวบนะครับ ที่ไม่ยอมกินเนื้อเต่าในชาติที่แล้ว ที่พ่อแม่บังคับให้กินแต่ด้วยเกิดสงสารเต่าเด็ก เก้าขวบนั้นจึงไม่ยอมกินเนื้อเต่านะครับ เด็กคนนั้นก็คือแม่ขององคุลีมาลนั่นเอง และด้วยเหตุนี้แหละที่พระพุทธองค์ท่านจึงทรงรีบไปโปรดองคุลีมาลเสียก่อนที่จะมาฆ่ามารดาของตน กุศลบารมีที่องคุลีมาลสั่งสมไว้ในภพชาติที่มีมากมายด้วยพุทธญาณทรงหยั่งรู้ในบารมีนั้นว่า ถึงพร้อมแล้วแก่อรหัตผล จึงทรงไปโปรด พระวาจาสั้นๆว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด จะกล่าวจะบอกก็คือว่าที่พระพุทธเจ้าไปโปรดก็คือในชาตินี้ท่านได้รู้แล้วว่าองคุลีมาลนั้นจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ แต่ถ้าเกิดว่าพระ พระองคุลีมาลนั้นได้เกิดฆ่าแม่ของท่านเสีย กรรมนั้นจะหนักมากจะไม่มีทางได้เป็นพระอรหันต์อีก เพราะว่าเราจะมันเป็นกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะต้องไปโปรด เมื่อพระองคุลีมาลเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด เพราะ หากองคุลีมาลกระทำมาตุฆาตฆ่าพระมารดาของตนแล้ว ซึ่งเป็นอนันตริยกรรมก็จะไม่อาจสำเร็จพระอรหันต์ในผล ไม่สำเร็จพระอรหันต์ผลในชาตินั้นได้ และจะต้องไปรับผลกรรมที่ตนที่ตนก่อ เมื่อสำเร็จพระอรหันต์ผลแล้ว และปรินิพพานแล้ว กรรมต่างๆทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลที่ยังไม่ส่งผล ย่อมกลายเป็นอโหสิกรรมไปด้วย ไม่มีเวรมีกรรมผูกพันกัน อีกประการหนึ่งก็คือเต่าใหญ่ตัวนั้นหลังจากสิ้นสุดแห่งภาวะของเดรัจฉานภูมิแล้ว ด้วยผลแห่งกรรมดีก็ได้บังเกิดไปเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างแข็งแรงใหญ่โต ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและมีอายุยืนยาวเป็นผู้มีใจเมตตากรุณาได้สั่งสมบุญบารมีมาอีกหลายภพหลายชาติด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเวียนว่ายตายเกิดทั้งในโลกมนุษย์และสวรรค์ จนชาตินี้ได้มาเกิดเป็นตระกูลพราหมณ์นามว่าอหิงสกะหรือองคุลีมาล หลังจากสิ้นพระดำรัสเล่าเรื่องราวแต่ชาติอดีตชาติของพระองคุลีมาล จบแล้วทรงประทานพุทธโอวาทตอนหนึ่ง ความว่า บาปกรรมที่บุคคลทำแล้วย่อมละได้เสียด้วยกุศลกรรม กุศลกรรม บุคคลเช่นนั้นย่อมยัง โลกให้สว่างเหมือนดวงจันทร์ที่พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น หลังจากพระองคุลีมาลบวชอยู่ในสำนักพระพุทธองค์ พอสมควรแก่เวลาได้เรียนรู้และเข้าใจในศีลและข้อบัญญัติหรือพระธรรมวินัยจนเป็นที่เข้าใจถ่องแท้แล้ว ท่านก็ทรงทูลขอพระบรม พุทธานุญาตออกจาริกไปในป่าเขาลำเนาไพรแต่เพียงผู้เดียว หรือธุรงธุดงค์วัตร สิบสาม ข้ออย่างเคร่งครัดบำเพ็ญเพียรด้วยศีลสมาธิและปัญญา ครั้งหนึ่งท่านได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีในครั้งนั้นก็ปรากฏว่าก้อนดินท่อนไม้ก้อนกรวดที่บุคคลแม้ บุคคลแม้ขว้างไปในทิศทางอื่นก็ปรากฏใน ให้สิ่งเหล่านั้นมาตกต้องกายของท่านพระองคุลีมาล ท่านพระองคุลีมาลศีรษะแตกโลหิตไหลบาตรก็แตกผ้าสังฆติก็ฉีกขาดท่านจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรท่านองคุลีมาลเดินมาแต่ไกล ครั้นแล้วได้ตรัสกับท่านพระองคุลีมาลว่า เธอจงอดกลั้นไว้เถิด เธอได้เสวยผลกรรมซึ่งเป็นเหตุจะให้เธอนั้นหมกไหม้อยู่ในนรกตลอดชั่วกาลนาน นั้นเพียงในปัจจุบันนี้เท่านั้น จนในที่สุดท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนับว่าชาตินั้นเป็นชาติสุดท้ายภพสุดท้ายของท่าน พระอรหันต์องคุลีมาลท่านเป็นหนึ่งในแปดสิบองค์พระอรหันต์ที่สำคัญของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอสีติอริยสาวก เป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดองค์หนึ่งตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลเนิ่นนานมาจนถึงทุกวันนี้ พระนามของท่านจะยังคงจารึกไว้ในใจของพระศาสนิกชนตลอดกาลนานทั้งในเรื่องราวประวัติความเป็นมาของท่าน ในแบบอย่างของผู้ที่หลงผิดแล้วกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดี มีคุณประโยชน์ต่อสังคม สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับองค์เรื่องของพระองค์เวรเอ่อกรรมเก่าขององคุลีมาลนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามผมนั้นขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ